อ่าเวลาเราได้เห็ดบานๆมาล้างยากๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ อ่ามีคนแนะนำมาว่าให้ลวกก่อนจึงเอาไปล้างมันจะง่ายเนาะพี่น้องนี่นี่ค่ะแม่รอดก็ลองเฮ็ดแล้วนะคะได้ผลค่ะก็เลยเอามาต้มก่อนนี่เห็นบ่พี่น้องยังมีดินอยู่ต้มทั้งขี้ดินเลยเด้อจ้ะต้มให้มันลวกนะคะอ่อนๆเพื่อจะให้เห็ดเหนียวล้างง่ายเนาะค่ะเนาะคันเฮาบ่ต้มนะคะเอาไปล้างน้ำสดเลยอ่ากลีบดอกนี่นะคะมันจะหักนะคะกลีบดอกจะหัก ก็จะเฮ็ดให้เห็ดนี่อ่า เสียหายนะคะก็เลยเอามาต้มก่อนแล้วก็จังไปค่อยไปล้างน้ำนะนี่นี่จ้ะ อยากรู้ว่าวิธีนี้ได้ผลบ่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อบานหาดอกเฒ่าๆนี่เบิ่งดอกนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ดอกเฒ่าๆหักๆนี่ถ้าเบิ่งเด้อ มันสิมืนรวยลายรวยลายออกเลยเด้อพี่น้องนะ นี่ ขากันเกลี้ยงบุญลุ้นพี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี่ ถ้าก็ลูบออกง่ายๆตัดออกนะ เห็นบ่ ดอกมันบ่หักบ่คูเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่ง่ายๆเลยจ้ะนี่นี่ สะอาดแล้วนี่อันนี้ลายดอกมันซื่อๆ ดอกยังคงเก่านะคะนี่หักๆบินๆกันยังคือเก่าจ้ะ เอาเฮ็ดให้เบิ่งอีกจักดอกนี่ตัวนี้หักๆบินๆคันแม่นเฮาล้างสดเนาะจ้ะเนาะคันแม่นล้างสดนี่รับรองว่าเหลือแต่ขานะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนี่โรยลายโรยลายออกเลย นี่ใบตอง มันจะอ่อนนะจ้ะมันสิอ่อนแล้วก็ดอกเห็ดนี่จะเหนียวขึ้นนะคะเหนียวขึ้นนี่บ่นี่ลูบๆซื่อๆก็ออกพี่น้องอ่าต้มน้ำใส่เกลือจักหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะให้มันเข้มๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะบานก็ต้มลวกนะคะเอาเห็ด ลงลวกน้ำร้อนแล้วเอาเห็ดลงนะคะ ลวกให้เห็ดอ่อนเลยนะคะนี่เกือบสุกนี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่เห็ดขาอ่อนๆนี่แบบนี้มันจะเหนียวนะคะจะบ่หักบ่แตกนี่กลีบเฮาจังซี่เฮาก็จะล้างง่ายก็จะเหนียวนี่ค่ะ กลีบก็จะบ่หลุดบ่หักนะคะนี่เห็นบ่ ถ้าเป็นดอกสดนี่จังซี่เฮาฮุกจังซี่นะคะนี่ตรงนี้หายเลยนะคะนี่ขาดออกไป เห็ดดอกก็บ่สมบูรณ์นะคะ เห็นบ่ล้างง่ายทั้งผีก็ย่างนี่พี่น้องนี่นี่ทั้งนี้ก็ล้างง่ายลูบลูบลูบจังซี่ก็บ่คูนะคะคันบ่เชื่อลองเฮ็ดโลดจังซี่ลูบลูบเฮ็ดเฒ่าๆนี่ ลูบลูบปีนขึ้นมาลูบรับรองว่าหักเบิดพี่น้องนี่สะอาดแล้วจ้ะนี่เอาไปลงน้ำเย็นอีกรอบนึงล้างอีก สองสาม น้ำเนาะจ้ะเนาะก็สิสะอาดขาวงามกะแนะนำวิธีนี้ไว้เนาะค่ะเนาะวิธีการล้างเห็ดเฒ่านะคะดอกเห็ดบานๆให้ต้มลวกให้มันอ่อนก่อนจึงค่อยเอามาล้างจ้า